เอาเชิญเชิญ
ไอ้อบมันเป็นคนบาลาดมันอยู่บรรหาดหน้าวัดโพกลู ลูกตะบุญยืนแล้วเขาต้มละเทือนและขายน้ำอู มีเพื่อนได้ดีทุกคน
มีเพื่อนได้ดีทุกคน
แต่อบยังจนแล้วของวัดโพกลู กลับพ่อเมียขยับมายกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยพกตังค์
ออกบ้านไม่ค่อยพกตังค์
เพื่อนฝูงจะตังก็ยืมตังค์มั่งดู
มีตั้งลอยไหมนะ อ๋อ
เกิดมาพ่อแม่ชื่นใจไม่ได้ทำอะไรพ่อแม่มาดู มีนาอยู่เสียอะไรมันก็เอาไปขายที่เราซื้อโปก เมียรู้หวังจะซื้อคือ
เมียรู้หวังจะซื้อคือ
ผู้ให้คนอื่นไม่ได้ด่าไม่พูดตายตายตายคงไปไม่ได้แล้วที่นอกกระปู ตายตายตายอกกลับไม่ได้ละวัดโพก
เอาเชิญเชิญ
ไอ้อบมันเป็นคนบาลาดมันอยู่บรรหาดหน้าวัดโพกลู ลูกตะบุญยืนแล้วก็ต้มละเถือนแล้วขายน้ำอู มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
มีเพื่อนร่ำรวยทุกคน
แต่อบยังจนละของวัดโพกลู
<laughs> จนตะกูนะนะ อ๋อ
ไอ้อบมันเป็นคนขยันเล่นไพ่ทั้งวันเอาสต้นเมียดูบ้านช่องก็ไม่ค่อยกลับเพราะเมียขยับมายกมือสาธุออกบ้านแล้วไม่ค่อยมีตังค์
ออกบ้านไม่ค่อยมีตังค์
เพื่อนฝูงจะตังก็ยืมตังค์มั่งดู เกิดมาพ่อแม่ชื่นใจไม่ได้ทำอะไรพ่อแม่มาดู มีนาอยู่เสียอะไรมันก็เอาไปขายที่โรงสีโพกลุงเมียรู้หวังจะซื้อคือ
เมียรู้หวังจะซื้อคือ
ผู้ให้ให้คนอื่นไม่ได้ด่าเป็นผู้ ตายตายตายผมไปไม่ได้ละที่นอกกระปู ตายตายตายอกกลับไม่ได้ละวัดโพกลุง
กราบสวัสดีในเพจรำวงหวานเจี๊ยบด้วยแล้วกันนะครับผมรวมถึงรำวงบ้านฉันด้วยนะจ๊ะ เอาไปรำซิ่งกันต่อครับผมคุณลำไย
ซึ่งไม่เฮ้ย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 
ลำไยจ๋า
จ้า
โอ๊ย
ตายหาแล้ว เป็นลำไยไปแล้ว ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไย จะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาเจอดีแล้วก็ไม่ทุกไปอย่ามาเรียกลำไยทำไมเรานะ เรียนฉันเป็นคนบ้านนอกของนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงจริง
ถามว่า
เธอมองฉันที่อะไร
ที่อะไรจ๊ะ
มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นน่ะจะเรียกฉันว่าอะไร เรียกอะไรดีจ๊ะพี่จ๋า
เอาว่ามาสิ
น้องกิฟมาเจอเรียกน้องว่ายังมีตังมากมายยังไม่ยอมเรียกกันนะหรือว่าละน้องแห่น้องฮักละน้องโปน้องอันละน้องขวัญก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทจะตายอย่างนั้นแล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแอนละน้องพิมพ์น้องฟอนละเป็นยังเบิร์ดกันละคุณพี่
ลำไยดีกว่า
เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันส่วนตรงนี้ ลูกเรื่องแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนับแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสั้นและเป็นผมเส้นผมแล้วก็ทำให้ลายกระเป๋าก็คอกก็ได
โอ้โห้แพง
กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดี สู้ เอาถามจริงจริงเธอมองฉันที่อะไรยะเอามองที่ใจ
ถามว่า เออ
หรือว่ามองที่หน้าตาอาฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นน่าจะเรียกฉันว่าอะไร เรียกให้ดีนะ
เอาเอา
น้องกิฟประชาเรียกน้องว่าอย่ามีตังค์มากมายอย่าไม่ยอมเรียกกัน
เอาเรียกกัน
หรือว่าละน้องแห่น้องฮังละน้องโบน้องอันละน้องปัดก็ยังดีอะน้องเมียชื่อเทจะตายอยากกันแล้วทำไมอย่าไปเรียกกันละเนี่ยน้องแอนละน้องพิมพ์น้องเฟิร์นละเป็นยังเบิร์ดกันละคุณพี่
เรียนแบบยากซะด้วย
เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันส่วนตรงนี้เลือกเรื่องแบบบริการ เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนับแฟชั่นที่ทันสมัย เอ้าจมูกดูสั้นและเป็นผมเส้นผมแล้วก็ทำให้ลายกระเป๋าก็คอกก็ได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดี จ้า ซ่า
มือเปิดกูบ้ายอซะด้วยสิเอาอย่ามา
ขยับจังหวะขึ้นมาเป็นสาวชากันบ้านแล้วกันนะครับผมพวก
ครับ
หมดแล้วเหรอ
ใครพกเมียมาด้วยเนี่ย
ไม่มีจ้า
ไม่เชื่อ
โสด
พกเมียไม่ได้หรอพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาพกเมียด้วยเหรอฮะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาดู
เคยเห็นหรือเปล่า
เห็นอยู่เมื่อตอนเย็น อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเปล่งและแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วยเสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ไปไหนเป็นละโสดหล่อจี้เอาหน้าปิ๊กหน้าโปร เอาหล่อจังเอาหน้านักยางสดแม็กถ้ามีรีโมทจะกดออกมาคนเดียวเสียดายจริงจริง ไม่น่าพกมาด้วย พกเมียไม่ได้เลิกครับพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาพกเมียไม่ได้เลิกจ้ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย อย่าพกมาอีกนะจำไว้นะ
ตาฝาดซะแล้ว
หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียร์อยากจะเป็นไม้เดียวไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างละขึ้นเขาลงหวยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวรวยละ อยากมีติดมือไว้สักคนแม่ถ้าใครทำหล่นละต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยเอาล่อด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตรีตราเสียดายเงินดู ไม่น่าพกเมียมา ว่าไงจ้า พกเมียได้เลยพกเมียด้วยเหรอเนี่ยพกเมียได้เลยฮะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย อย่าให้เห็นอีกนะว่าเอามา เอาไม่พอเหรอ หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คลอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างละเพื่อนเขาลงไปแต่ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ
เอาช้าช้าช้า
อยากมีติดมือไว้สักคนละแม่ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยเอาโลกด้วยหุ่นดี เสียดายเสียดายเต็มที่แม่ถ้าเมียไม่มีจะจับตรีตราเสียดายเงินดู ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยล่อเอาพกเมียด้วยเหรอเนี่ยพกเมียด้วยล่อจ้ะพกเมียด้วยเหรอเนี่ยเอาแม่มาคนนี้ต้องพกเมียมาด้วย
ไม่มี
สาบาน
จ้า
จ้าโอเค
เอาสามตาต่อเนื่องเลยจ้ะพี่จ๋า
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปกัดหมาพี่น้องจ๋าแค่หมากัด
เออ
โอมาเถอะนาแล้วก็ไรแม่มา โอมาเถอะนาก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านุ่นใหญ่วันในทันนึกสั่นลุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆตั้งวงหลักกันไว้ตรงหน้าจะให้รุ่งอรุณเขาลาไม่รู้อย่างไรที่มาหลายคนกับน้ำเปเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมาโผล่ ไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเห่าให้รีบออกมาไวๆอาน้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
คุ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 
คุขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็ดีพี่เลยเอาไม้ทิ่มมา ตามามันไป มามันไปแม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย หาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเธอก็สวยต่างถูกหมากัด
กัดอะไรหรอ
จนป่วยนะจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยิงเอามือกุ๊ก ขาบอกว่าแท้เป็นไข้ โอมาเถอะนาอะไรแม่มา โอมาเถอะนาอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่าโดนใหญ่วันไหนทำได้สั่นลุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมพันอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมพันอยู่เมืองเพชรแม่พี่อุตส่าห์มา
Yes
เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีเพื่ออยากจะมาดูอะไรจ๊ะที่นา ใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนยนหนึ่งเรือนถึงบ้านน้องสาวอยากนึกน้ำตาไม่เลยสายใจ ตั้งแต่วันนั้นตัวทันก็เลยเข็ดก็เลยไม่ดอกไป เยี่ยมช่วยอีกต่อไป โอมาเถอะนาอะไรแม่มา โอมาเถอะนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านุ่นใหญ่วันนั้นทนนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ไว โอมาเถอะนาอะไรแม่มา โอมาเถอะนาอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านุ่นใหญ่วันนั้นทนนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไว้ไว้ ขอโทษที เมื่อกี้แผ่นสะดุดไปหน่อยนึง อ้าวไปสนุกสนานกันต่อครับช่วงนี้เหมาเอ็มร้อย
เกินร้อยไปนะพี่
เอาเหรอ
ตอนนี้เกินเลย เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เขาถามอ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินนะแล้วมันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สิละมันนี่สิพี่ ก็เล่นละใจละแม่เท่ากันนี่เป็นนี่ละอ้อยจะกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมากิน ก็เต้นกินรักกินแล้วก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดรัวลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี่ได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง
เขาว่าอ้อยใจเป็นคนสุพรรณคนสุพรรณ
ซื้อรถเก่าตอนเริ่มดัง รถก็พัง
ยังไง
ซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่อาจจะแสนกว่า แล้วต่อมาแล้วโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อเท่าเอาเอาไว้หนึ่งหลัง จะใช้ตังค์ก็เลยต้องขาย ต้องเลี้ยงแม่ ต้องตัดชุดแล้วพองานสุดแล้วโอ้ยหักแนบคอยพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ ด้วยเหตุนี้โอ้ยจึงมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
อ้อยใจเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เอาที่ไหนดีอะหลายที่เหลือเกิน
เดี๋ยวรอบหน้าเอาเป็นคนสุพรรณคนสุพรรณ
สุพรรณเหรอ
เออ
มันจะได้ไหมเนี่ย
ได้เปล่าเล่า
น่าจะไม่ได้เลย
ได้เปล่า
เอาทำอ้อยใจทำไมต้องเมา ก็เก่งนะเรามันก็เมาสิพี่เอาเอาทำอ้อยใจทำไมต้องกิน
ทำไมต้องกิน
ก็เนี่ยสิละมันเนี่ยสิพี่ ก็เล่นละใจละแม่เท่ากันนี่ เป็นนี่ละอ้อยจะกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมากิน ก็เต้นกินรับกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดตัวเอาลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จูจูเป็นนี่ได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟังฟังอีกรอบนึงนะคะเด้อ ซื้อรถ ตอนเริ่มดัง รถก็พังอะซ่อมไม่ไหว
ไม่ไหว
ซื้อรถใหม่อาจจะแสนกว่า
คนเขมร
แล้วต่อมาแล้วโอ้ยพอไม่ไหว ซื้อเท้าเฮาเอาไว้หนึ่งหลังอุ้ยจะใช้ตังค์ละก็เลยต้องค่ะ ต้องเลี้ยงแม่แล้วก็ต้องตัดชุดแล้วพองานสุดละโอ้ยห้ามห้อยค่ะ พองานน้อยอะเริ่มเป็นนี้ เอาด้วยเหตุนี้เอาโอ้ยจึงมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
อ้อยใจจ๋าเอาหอยสองโล
เอาไปสิบโลเอาเต็มร้อยอยู่แล้ว มีเยอะเอาไปเลยสิบโล
เออ เอ้ารอบนี้เปิดกันต่อครับผมรักข้ามคลองจ้าจ้าจ้า เฮ้ย มีหนึ่งแล้วก็ต้อง
ตาแดงแดงจะไปยักน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าเฮ้ยเฮ้ยตาแดงแดงจะไปยักน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่าพี่เองจะไปยักจะไปยาพี่เองจะไปยักจะไปยักจะไปยักน้องแดงน้องเจ็บหัวเข่า
เออ เออ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้โอ้สมัครตรงกันนะปากกะเลี้ยวมาทุกทีเอ้าฮือมามาสี่ข้างคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไว้โฟนพี่ก็ไปฝันพี่จะไว้นำไปนอกหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เฮ้ยเออเออโยมา เย้
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยคนละเพลงเออเฮ้ยเฮ้ย อ่ะทนละพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่าห่างไกลเพื่อรักมาทำรักพี่ไว้ข้ามมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้กับใจด้วยความหวังนี้บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่ถนอมเมตตาว่ายน้ำมาลาพี่สักทีคือมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
ว่าไงจ๊ะน้องชายจ๋า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ว่าไงจ๊ะ
มีเรื่องก็ต้องมีสองอ่ะสองบวกสองแล้วก็ต้องเป็นสี่มีแก้วแล้วก็ต้องมีถ้วยมีอาหมวยก็ต้องมีอาตีมีใหม่แล้วก็ต้องมีเก่าอ่ะถ้ามีเหล้าก็ต้องมีดีกรีของที่ดีแล้วก็ไม่ค่อยได้อ่ะของที่ได้เขาก็ไม่ค่อยดีเม็ดในถ้วยเล็กเม็ดไฮโลเม็ดแตงโมเล็กเม็ดก๋วยจีแม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขายอะไรจ๊ะ
อ่ะ โอ้ ฮี
ไว้ น้ำพริกเผา
อ๋อน้ำพริกเผาอ๋อโอเคโอเคโอเค
น้ำพริกเผาน้ำพริกเผาโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยโกไปฟ้าจ๋า
ก็เอ่ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังอาคอละขังข้างขวางองูใจกล้า
เอาอีกไหม อายะ ครับ อ่า เอางี้พี่ ถ้ากูเป็นครู ถ้ากูเป็นครูมึงเอาเต็มสิบไปเลย แล้วกลับบ้านไปหาพ่อแม่มึง
เงียบทั้งเวที
อ่ะปลายฟ้าจ๋า เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เธอยกอยู่ในโบ
เอาเอาขวาซ้ายขวา
เธอยกอยู่ในโบอ่ะอ่ะซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตโยอ่ะอาหารหลังมาสุดโลที่เดือเดียวดูดกระเจียวพี่อยู่ยกอยู่ในโบเอาขวาซ้ายขวาเธอยกอยู่ในโบอ่ะอ่ะซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตโยอ่ะอาหารหลังมาสุดโลที่เธอเหลียวคงไม่เสียวเท่าพี่หรอก
อ่ะซ้ายขวาซ้าย ทำไง ไม่ ไม่ใช่ เออเธอยกอยู่ในฟอ เออ หันหลังมา ถูกต้อง ในวัดก็ไม่เว้นนะมึงนี่นะเออ
เอาแค่นี้พอ
เอาแค่นี้พอ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันมาน้ำก็เลยแห้งมาทุกทีเอาหือมามาสี่ข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้อยอยู่ฝั่งทางโน้นไกลโพ้นพี่ก็ไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันโผล่ผ่านรักกันด้วยใจ
โอ้ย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 
เอา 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 ไอ้ไอ้ไอ้นี่เอาดิต่อต่อต่อ
อายเขา
เอา slow slow นะโชว์เอวหวานหวานหน่อยจ้าเฮ้ยเฮ้ย ทนละอพี่ทนละอพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลอง น้องข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความจริงใจ เอาความรักมาให้กำลังใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหอมพี่สักโอ้โหคือมามาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
พอได้เหงื่อพอได้เหงื่อนะครับรอบนี้นะครับ
ครับผม
บางท่านอาจจะสงสัยว่า
ยังไงพี่
รอบนี้ทำไมนะครับเราจัดให้ยาวๆนะครับก็ไม่มีการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วใดๆทั้งสิ้นนะครับและทางคณะผู้จัดนะครับนำโดยช่างบีดอนปิงแดนนะบอกว่า รอบละเจ็ดแปดเพลงไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องลงจากเวทีกันบ่อยๆนะครับเพราะว่า งานนะครับของวัดดอนปิงแดดนี้นะครับเราไม่มีการจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วนะครับเพราะว่า พี่น้องนะครับชาวบ้านแล้วก็ร้านค้าประชาชนนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนหลักเลยนะครับคุณไพฑูรย์หรือคุณเจี๊ยบนะครับคุณอารีพุ่มดอกไม้นะครับท่านผู้ใหญ่เนมนะครับแล้วก็ช่างบีดอนปิงแดดนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องชาวบ้านประชาชนทุกๆท่านด้วย
ครับผม ถูกต้อง
นะครับนะที่ ร่วมแรงร่วมใจนะครับออกทุนทรัพย์นะครับสำหรับรำวงย้อนยุคแล้วก็งานประจำปีนะครับในปีนี้นะครับหวังว่านะครับหวังเป็นแรงใจปีหน้าคงได้รับใช้พี่น้องดอนปิงแดดอีกแน่นอนนะครับนะถ้าปีนี้ประสบความสำเร็จนะครับและที่สำคัญนะครับวัดดอนปิงแดดนี้นะครับเรากำลังจะสร้างเสนาสนะต่างๆนะครับโดยเฉพาะสุขา
ครับผม ยังไงพี่ อ่า
นะนะครับท่านผู้ใหญ่บอกไว้แล้วนะครับเงินรายได้ทั้งหมดนะครับในการปิดทองทำบุญนะครับในสามค่ำคืนนี้นะครับไม่ว่าจะเก็บจากร้านค้าก็ดีนะครับเก็บจากเก้าอี้ก็ดีนะครับเราจะนำไปสร้างสุขานะครับให้กับทางวัดดอนปิงแดดด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ก็ดีนะครับหรือว่านะครับทำบุญกับรำวงย้อนยุคก็ดีนะครับแล้วก็ปิดทองทำบุญนะครับหยอดตู้นะครับปักพุ่มนะครับทางด้านโน้นทางพระอุโบสถนู้นนะ
ครับผม ถูกต้องแล้วพี่ อ่า ครับ
นะครับ เรานะครับจะนำไปทำบุญสร้างห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี้นะครับที่อยู่ในวัดเนี่ยไม่ได้ใช้แค่พระคุณเจ้า
อ่า
นะครับท่านใดนะครับที่เป็นชาวบ้านนะครับมีงานมีการนะครับเราใช้ร่วมกัน
ใช้ได้ทุกท่านเลย
นะครับ ใช้ได้ทุกท่านนะครับเพราะว่าเป็นของสาธารณะนะครับวัดนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
นะครับผม อ่า ครับผม
นะครับเป็นของสาธารณะ